รถพ่วงนะครับ พวกรถสิบล้อพ่วงเนี่ย วันนี้เราจะมา อธิบายนะครับว่าสำหรับลูกพ่วงเนี่ย ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ย มันก็จะมีหลายๆเพลา อ่าที่ต่อกันแต่ละอู่นะครับ บางทีมันก็อาจจะเป็นเพลาหลายๆชนิดหรือหลายๆยี่ห้อนะครับ เผื่อใครที่ อ่าบรรทุกหนักๆแล้วเกิดการ อ่า ทำให้ดุมเนี่ยมันมีปัญหาเนี่ยบางคนก็มาสั่งตามร้านนะครับ แต่ว่าไม่ได้ดูว่า ไอ้ดุมที่เราใช้อยู่เนี่ยว่าเป็นรุ่นไหน อ่ามาบอกอย่างเดียวว่าเป็นตัวลูกเนาะนะครับ วันนี้เราก็เลยจะมาแนะนำนะครับ เทคนิคเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับอ่าพวกพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่ขับรถ พ่วงเนี่ย เวลา ไปดูเนี่ยให้ให้ดูฝาครอบของดุมมาว่ามันเป็นรุ่นไหนอะไรยังไงนะครับ เผื่อการจัดดูของเนี่ยมาบอกปุ๊บนะครับ เวลาถามปุ๊บว่าเฮ้ยพี่เพลารุ่นไหน มันจะได้จัดได้ถูกต้องนะครับ ไปก็จะได้ไปใส่ได้ตรงรุ่นนะครับ มันไม่ต้องผิดนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ให้นะครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับใครที่ อ่าขับอยู่นะครับ เวลาเขาถามปุ๊บเราจะได้รู้เลยว่าเฮ้ยเราเพลาแบบนี้อะไรอย่างนี้นะเดี๋ยวเราไปดูเลยว่าเราจะต้องดูตรงไหนไปนะครับ เวลามันเกิดปัญหาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูเลยครับผม อันนี้ยกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับ อันนี้คือดุมยอร์ก นะครับทีนี้ยอร์กเนี่ยอย่างที่ผมบอกเลยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เวลา ไปดูของเนี่ยให้ให้ดูที่หัวดุมนะครับ และดูที่หัวดุมดูดูยังไงนะครับ นี่อันนี้คือฝาครอบดุมนะครับ นี่เห็นไหมฮะ Y O R K ก็คือยอร์กแต่ทีเนี้ยเวลาดูปุ๊บถ้าเรารู้แล้วว่าเพลาเนี่ยยอร์ก ยอร์กมันก็จะมีด้วยกันทั้งหมดอยู่อีก ก็คือมีรุ่นฝาครอบที่เป็นน็อตคำว่าฝาครอบที่เป็นน็อตคือยังไงนะครับ ก็คือเป็นน็อตจับสามรูอย่างอย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็นรุ่นฝาเกลียวนะครับ นี่เห็นไหมเกลียวก็คืออย่างนี้ อย่างที่ผมบอกนะนะครับ คืออะไรตอนเนี้ยมันมีมากมายหลายยี่ห้อแล้วก็หลายแบบเนาะบางทีถ้าเรารู้อย่างเงี้ยคืออาจจะรู้แบบคร่าวๆนะครับพอเวลาเราถามเจาะลึกไปปุ๊บ มันก็จะไปต่อด้วยกันได้นะครับ ถ้าเกิดมาแล้วถ้า ถามแล้วถ้าไม่รู้แบบไหนอะไรเลยเนี่ยบางทีมันก็อาจจะจัดอะไรยากเข้าไปอีกอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูหลายๆอย่างเลย นะฮะอันนี้ก็คือฝาครอบเนาะ ดูที่ฝาครอบมา ว่าเป็นเพลารุ่นรุ่นไหนแล้วก็จะเจาะลึกไปอีกว่า เป็นแบบไหนอะไรยังไง นะนะครับ ก็จะมียอร์กมีแม็กนะครับ นี่เห็นไหมแล้วก็มีสามมิตรเนาะอันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆ นะ นะครับเผื่อเวลาใครที่อ่า เจอปัญหาตรงนี้อยู่ก็จะได้ดูไปแบบที่ผมบอกนะครับ เวลาไปสั่ง จัดอะไรที่ไหนก็จะจัดแบบง่ายๆเนาะนะครับ เห็นไหมแม็กก็ยังมีตั้งหลายแบบอีกนะครับแม็กก็จะมีแม็ก อ่าหน้านี้สองสี่หกแปดรูสิบรูอะไรประมาณนี้เนาะอันนี้ผมทำคร่าวๆนะนะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ขับ รถพ่วงก็เวลา อ่า อยากจะรู้อะไรก็ดูจากเพลาแบบที่ผมบอกไปเนาะจะได้ไปสั่งอะไรได้ตามที่เราใช้อยู่จะได้ไม่เกิดข้อผิดพลาดนะครับสำหรับคลิปนี้ อ่าเป็นสาระความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับฝากกดแชร์ฝากกดไลค์จะได้ทำคลิปการเลือกดูอะไรได้อย่างถูกวิธีและถูกต้องแล้วก็ ประหยัดเงินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับ